โอเค ก็ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นอ่าเป็นคลิปแรกนะครับสำหรับ channel นี้นะครับ ก็ขออ่าแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อปักนะครับ ก็เป็นเจ้าของช่อง ช่วยพูดอย่างนี้พูดพูดอย่างนี้ได้ไหมก็วันนี้นะครับเป็นคลิปแรกของช่องนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ การเข้าเรียนมหาลัยในปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งครั้งแรกของชีวิตนะครับทุกคน เออ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเข้ามหาลัยในรอบของ portfolio นะครับ ก็คือรอบ portfolio เนี่ยเป็นรอบของการใช้ผลงานในการเข้ามาในมหาวิทยาลัยนะครับ ก็คือผมเรียนอยู่ที่ผมเรียนอยู่ที่มหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับอ่าผมเข้ามาเรียนในคณะนิเทศศาสตร์ดิจิทัลนะครับ ก็คือเป็นอ่าสาขาที่เปิดใหม่นะครับ ได้ไม่นานนะครับ ประมาณสักพักแล้วก็นานแล้วแหละเออใช่ ก็คือต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่เข้ามาเนี่ยครับผมคิดหนักมากว่าผมจะสามารถเข้ามาได้ไหม แต่ว่าก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่เขาไปแนะแนวนะครับคือผมต้องบอกก่อนว่าการที่คนไปแนะแนวที่โรงเรียนหรือประมาณนี้ทุกคนอย่ามองข้ามนะมันเป็นเรื่องเรื่องที่ดีมากเลยนะครับผมว่าเพราะว่าเราก็แบบจะได้รู้ว่าแนวทางในการที่จะเอาผลงานไปแลกเข้าเพื่อที่จะเข้าศึกษามหาลัยเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็คือผมนะครับได้ถูกแนะแนวเรื่องการศึกษาต่อในชั้นปีที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เขาก็จะมาแนะนำเรื่องคณะต่างๆให้กับเรานะครับ แล้วเราก็จะ ได้ เป็นพวก detail ต่างๆนะครับ ที่เขาแบบว่าให้กับเรามานะครับ แล้วก็ผมอ่ะดันมาสะดุดกับคณะนิเทศศาสตร์ดิจิทัลนะครับ ก็คือเป็นกะอ่าเป็นคณะที่เป็นคณะนิเทศนะครับ แต่ก็ไม่ใช่นิเทศแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นคณะนิเทศที่ผสมผสานหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นอาจจะเป็นเบื้องหลังตากล้องอ่าอ่า graphic designer web designer เป็นหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับการออกแบบ หรือว่าการสร้างสรรค์ผลงานต่าง ๆ นะครับใช่ผมเนี่ยก็ได้สะดุดตากับคณะนี้นะครับ แล้วทีเนี้ยผมก็คิดในใจว่าเออมันอาจจะต้องใช้อังกฤษใช้คะแนนนู้นคะแนนนี้เยอะมากๆ แล้วต้องใช้ผลงานด้านนู้นด้านนี้หรือเปล่า แล้วดันช่วงที่ผมแบบเออหัวเลี้ยวหัวต่อหรือเขาเรียกว่าไงอ่ะก็ต้องแบบศึกษาต่อต้องหาที่เรียนอะไรเงี้ยครับมันไปตรงกับช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดหนักมาก ซึ่งทำให้แบบว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยผมว่าก็น่าจะคิดมากนะว่าจะเอาผลงานมาจากไหนที่จะมายัดใส่ portfolio เอาไปส่งให้กับมหาลัยนะครับแต่ว่าทางคณะเนี่ยครับเขาแบบว่ามีแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะสามารถเอาผลงานที่นักศึกษาทำขึ้นมาเองได้ใช่ไหมเออสามารถเอาผลงานที่นักศึกษาทำขึ้นมาเองได้นะครับมายัดใส่ portfolio ได้ก็คือคือคณะเนี่ยครับมันอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันมีเกี่ยวกับพวกการออกแบบการสร้างสรรค์ผลงาน ดังนั้นก็จะมีเกี่ยวกับการทำยูทูบเบอร์นะครับก็มียูทูบเบอร์ vlogger ด้วยนะครับอืมใช่ก็ดังนั้นนะครับก็เข้าทางผมเลยผมทำ YouTube ใช่ปะผมก็เลยเอาผลงานต่างๆที่ผมทำ YouTube เนี่ยมายัดใส่ในเอ่อใน portfolio ด้วยก็จะเป็นการทำปกคลิปของผมการตัดต่อนะครับแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าไงประสบการณ์การใช้โปรแกรมต่างๆเช่นพวกอ่า Photoshop Illustrator อะไรประมาณนี้นะครับตระกูล Adobe ต่างๆนะครับแล้วก็อ่ ให้เราดูว่าใน portfolio ของเรานะครับมีความใฝ่ฝันอะไรอยากเรียนคณะนี้แบบเพราะอะไรอะไรประมาณนี้ครับผมก็ผ่านเข้ามาได้นะครับทีนี้ครับพอเข้ามหาลัยเนี่ยอย่างที่เราบอกนะครับทุกคนอาจจะใช้ชีวิตม.ปลายอย่างผาสุกอย่างสบายมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งมาเจอม.ปลายนะครับเอ้ยไม่ใช่จนกระทั่งมาเจอมหาลัยนะครับอ่าเปิดไปปีหนึ่งนะครับทุกคนจะต้องลงทะเบียนเรียนนะครับใช่แล้วมันก็จะต้องอ่าเอ้ยไม่ใช่ดิ อ่ะเอาไปย้อนกลับไปคือพอผ่านรอบ portfolio แล้วใช่ไหมทางมหาลัยนะครับในคณะสาขาผมเนี่ยมันจะต้องไม่ใช่ดิอาจจะต้องแบบทุกคณะเลยหลายๆคณะในมหาลัยผมนะครับมันจะต้องสอบภาษาอังกฤษวัดความรู้นะครับหรือว่า ซี พี อาร์ เอฟ นั่นเองก็คือภาษาอังกฤษแบบวัดความรู้อะว่าแบบนักศึกษาที่จะเข้าศึกษาใหม่เนี่ยมีความรู้ภาษาอังกฤษมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งถ้าเราสอบได้ C หรือเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเราจะไม่ต้องเรียนอังกฤษแต่ถ้าเราสอบได้ A เอ หนึ่ง หรือว่าต่ำกว่า C กับต่ำกว่า ซี สอง มั้งผมจะไม่ผิดนะครับเราจะต้องลงเรียนภาษาอังกฤษนะครับตามจำนวนสมมติตัวผมเองนะครับก็คือไม่เก่งอังกฤษก็คือสอบได้แต่ว่าได้ A เอ หนึ่ง ก็คือได้อ่าต่ำสุดอะได้คะแนนลำดับลำดับต่ำสุดใช่ไหมก็ต้องลงเรียนอังกฤษห้าตัวนะครับห้าตัวเนี้ยเราสามารถเรียนเทอมละตัวได้ถ้าเราแบบว่าเรียนแล้วมันผ่านก็เทอมละตัวก็ได้นะครับใช่ก็คือเราต้องเตรียมตัวสอบอังกฤษก่อนที่จะเปิดเรียนนะทุกคนผมก็อยากให้น้องๆนะครับที่มาดูคลิปนี้เนี่ยแล้วก็อยากให้น้องๆเตรียมตัวด้วยนะครับเพราะว่าจะต้องสอบวิชานี้นะครับต้องสอบ ซี พี อาร์ เอฟ นะครับเพื่อวัดระดับความรู้ภาษาอังกฤษนะแล้วก็พอเข้ามหาลัยเนี่ยผมอ่ะก็ได้เจอเพื่อนๆนะครับต่างๆนานาเลยเจอเพื่อนเยอะมากนะครับแล้วก็พอเราเริ่มเรียนไปเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเราต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคมที่นั่นให้ได้นะครับสังคมมหาลัยนี่คือแบบมากหน้าหลายตามากนะครับมีคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าผมก็มีแต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็เป็นคนที่ไม่บ้องเกินไปแล้วก็ไม่ผู้ใหญ่เกินไปอ่ะผมคิดว่าผมอ่ะเป็นคนที่พอดีพอดีเว้ยไม่ได้ดูแบบเออขนาดนั้นนะครับแต่ว่าตัวผมอ่ะเป็นคนที่หัวช้านะครับรู้รู้ตัวเองเลยว่าแบบตัวเองอ่ะเป็นคนหัวช้านะโดยเฉพาะแบบเวลามีคาบที่ต้องแบบไปเรียนแลบไปเรียนอ่าปฏิบัติอะครับคือผมจะแบบว่าตามไม่ค่อยทันนะเพื่อนๆก็อยากให้แบบว่าทุกคนลองแบบว่า อ่าพยายามดูโอเคประสบการณ์ของเทอมหนึ่งนะครับก็เราก็จะได้เรียนทฤษฎีเยอะมากแล้วก็ช่วงนี้คือมันเหมือนเป็นจุดจุดเริ่มต้นที่แบบว่าทุกคนอาจจะต้องปรับตัวในการเข้ามาเรียนมหาลัยนะครับอาจจะต้องอ่าขยันจด short note กันมากขึ้นนะครับเพราะว่าสไลด์มันเยอะนะครับในในในวิชาหนึ่งอะสไลด์มันค่อนข้างเยอะเราก็ต้องแบบว่าจดนะครับก็คือเทอมหนึ่งนะครับผมก็เรียนแบบปกติเลยก็ไม่มีอะไรเลยครับก็เรียนแบบค่อยๆปรับตัวนะครับค่อยๆเรียนรู้แต่ว่าเทอมหนึ่งเนี่ยเกรดอาจจะออกมาแย่นิดนึงนะครับสำหรับผมนะคือผมมองว่าเทอมหนึ่งที่เกรดมันแย่เนี่ยผมมองว่ามันเป็นการปรับตัวเว้ยสำหรับใครที่แบบว่าเกรดดีก็แล้วไปนะครับก็ถือว่าคุณเก่งมากนะครับแล้วก็พอผ่านมาเทอมสองเนี่ยเขาเรียกว่าหลักสูตรมันจะเริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับเทอมสองนะครับของผมคณะของผมเนี่ยมันจะมีการที่เราต้องเรียนหลักการพื้นฐานของสื่อดิจิตอลแล้วก็เราต้องเรียน software develop ใช่ครับ software develop เนี่ยก็คือการเขียนโค้ดนะครับไม่ว่าจะเป็น C plus หรือว่าจะเป็นอ่าพวก P พี เอช พี ป่ะเรียกว่าอะไรวะโค้ด ซี เอส เอส อะครับพวก เอช ที เอ็ม แอล ใช่ใช่ใช่แล้วก็เอ่อการใช้ Command Line นะครับแต่ว่าเป็นของเทอมสามเนาะแต่ว่าเทอมเทอมสองเนี่ยผมจะเรียนแค่ พวก C พัด นะครับแล้วก็พวกการเขียนเว็บต่างๆนะครับก็คือเทอมสองเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมมาห้าวไปหน่อยนะครับก็คือผมไม่รู้ว่ามหาลัยอื่นเนี่ยมันสามารถที่จะทำแบบนี้ได้หรือเปล่าก็คือมหาลัยผมนะครับมันสามารถที่จะนำวิชาของเทอมต่อไปอะมาลงในในเทอมปัจจุบันได้ก็คือแบบเรา เอ่อก็คือแบบว่ามหาลัยผมอะครับมันเรียนสามเทอมใช่ไหมเรียนสามเทอมแล้วทีเนี้ยสมมติว่าถ้าเทอมสองอะครับเรามีตารางว่างเยอะเราสามารถเอาวิชาของเทอมสามอะมายัดใส่เทอมสองได้นะครับก็คือเหมือนเราได้เรียนก่อนนะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูนะครับว่าเออมันแบบว่าเปิดให้ลงเรียนหรือเปล่านะครับแบบเปิดสอนไหมนะครับถ้าเกิดว่าไม่เปิดสอนเนี่ยก็ลงไม่ได้นะทุกคนอืมผมเนี่ยห้าวนะครับด้วยความที่ว่าไม่ได้ศึกษาเลยว่าไอวิชา Software Development เนี่ยมันมันแบบว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับใช่รู้แค่ว่าเป็นผู้สร้างแต่ไม่รู้ว่าสร้างอะไรนะครับก็คือแบบไม่ได้ศึกษาเลยอันนี้ก็เป็นแบบเหมือนเป็นข้อผิดพลาดนะครับที่เราแบบว่ามองข้ามมันนะครับคือเราควรที่จะแบบศึกษาวิชาที่เราต้องเรียนก่อนเว้ยทุกคนเพื่อที่จะเอามันมาแบบว่าเตรียมความพร้อมในการที่จะเข้าเรียนถูกปะมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับแล้วก็เอ่อพอเปิดเทอมสองมาเนี่ยโอเคโทษทีครับผมอาจจะไม่ค่อยสบายเราก็จะเริ่มเรียนละหลักสูตรมันเข้มข้นขึ้นใช่ปะวิชาแรกๆก็อาจจะไม่เป็นไรก็อาจเป็นแบบว่าทฤษฎีแบบโอ้ชิวๆแต่ว่าพอมาถึงวิชา Software Develop นะครับอย่างที่บอกนะก็คือมันจะแบ่งเป็นสอง สอง สอง สองวิชาก็คือ Software Develop หนึ่ง กับ Software Develop สองนะครับใช่แล้วก็คือผมเปิดคาบแรกมาเนี่ยผมเรียน Software Develop อันแรกก็คือเขียนโค้ด C พัด นะครับซึ่งยากมากเลยทุกคนมันยากครับเพราะว่าผมอะอย่างที่บอกไปคือไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนนะครับก็เลยไม่รู้ว่ามันเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างแต่พอมาถึงเวลาเรียนจริงๆเนี่ยมันยากมากนะครับผมแล้วก็ไอ Soft Dev สองนะครับคืออันเนี้ยผมคิดว่า ม.ปลายหรือว่าม.ต้นในหลายๆโรงเรียนอ่ะอาจจะสอนทุกคนมาแล้วเว้ยเรื่องการเขียนโค้ด เอช ที เอ็ม แอล อ่ะคือมันอาจจะไม่ได้ยากมากนะครับแต่มันก็มีเขาเรียกว่าไงอ่ะเบื้องลึกที่มันลึกมากๆกว่าที่เราเรียนเรียนเรียนผ่านๆมานะครับคือมันมีเนื้อหาที่เข้มข้นขึ้นนะครับมีโค้ดหลายๆอย่างที่เราต้องเขียนขึ้นมาแบบเฮ้ยเราไม่เคยเห็นเลยไอ้โค้ดอย่างเงี้ยคือคืออะไรใช่คือตอนนั้นอ่ะมันยากมากเว้ยยากจนแบบผมแบบท้อเลยแล้วผมก็ดันไปลงวิชาของเทอมสามด้วยเพราะว่าแบบคิดว่าเราน่าจะเรียนแบบเรียนเยอะๆไปเลยเพราะว่ามันอาจจะง่ายเหมือนเทอมหนึ่งหรือมันอาจจะชิลเหมือนเทอมหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็คือไม่ชิลนะครับก็คือเราต้องเตรียมความพร้อมก่อนอย่างที่บอกนะครับแล้วผมก็เริ่มแบบเริ่มงอมละเริ่มแบบเชี่ยเอ้ยเอาไงดีวะเราแบบไม่น่าลงเรียนเลยอะเราจะถอนวิชาของเทอมสามทิ้งไหมแล้วเราค่อยไปเรียนใหม่ของเทอมสามพร้อมเพื่อนดีกว่าไหมอะไรเงี้ยคือผมต้องขอบคุณเพื่อนผมสองคนมากนะคือเพื่อนผมอีกคนนึงอ่ะเขาชื่อโบ เขาเป็นคนแบบว่าชวนผมมาลงเองแหละแต่ว่าตอนนั้นนะผมจะถอนแล้วผมแบบ เชื่อกลัวไม่ไหวอะไรเงี้ยครับกลัวแบบไม่ไหวกลัวแบบติด F เพราะว่าเราทำคะแนนได้ไม่ดีนะครับก็มีเพื่อนมาดึงไว้เพื่อนก็แบบว่าเออค่อยๆใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันก็ผ่านไปเลยว่าแบบว่าแต่มันก็ดีขึ้นอันนี้ก็คือขอบคุณเพื่อนเลยนะเพราะว่าถ้าเราแบบว่าไม่ได้เพื่อนอะเราอาจจะแบบดิ่งหรือว่าแบบจนตอกจนต้องไปลงไปถอนวิชานั้นออกอะไรเงี้ยครับคือเราอาจจะเสียตังค์ฟรีเลยนะครับก็คือพอหลังจากที่เรางอมเว้ยทุกคนเราจะท้อเราจะแบบค่อยๆมืดทีละด้านอ่ะใช่ๆมันจะแบบค่อยๆมืดเว้ยทุกคนดังนั้นอ่ะผมคิดว่านะครับถ้าเกิดเราจะลงเรียนอะไรสักอย่างเราต้องศึกษาดีๆนะทุกคนมหาลัยนะครับการเตรียมความพร้อมเนี่ยสำคัญนะเว้ยมันไม่เหมือนแบบม.ปลายที่เราแบบรอเรียนไปชิวๆอะไรเงี้ยครับคือมันแบบว่าต้องเตรียมความพร้อมมากๆนะครับพอสักพักนะครับเทอมสองเนี่ยผมคิดว่าสำหรับผมนะครับปีหนึ่งเทอมสองสำหรับผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากมากๆเลยเหมือนมันเป็นที่วัดเลยนะครับว่าเรารักไหมเราจะไปต่อกับมันได้หรือเปล่านะครับหรือหรือว่าเราจะแยกไปเลยอ่าหรือว่าเราจะแบบ ซิ่วไปเลยนะครับพอเรียนไปสักพักเนี่ยผมก็ เริ่มมีเพื่อนนะครับเราต้องแบบพยายามสร้างอ่าคอม community connection ของเราเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่า เพื่อนเนี่ยสำคัญนะครับในมหาลัยอ่ะผมคิดว่าเพื่อนอ่ะสำคัญมากนะแต่ว่าเพื่อนนะครับอาจจะไม่ได้ช่วยเราเสมอไปนะครับเราต้องอ่าไขว่คว้าด้วยตัวเองด้วยนะครับคือหลังจากที่เราเรียนไอ Soft Dev หนึ่งกับ Soft Dev สองไปเนี่ยมันจะมีอีกวิชาหนึ่งที่เป็นโปรเจกต์ของวิชา Soft Dev สองนะครับก็คือการสร้างเว็บไซต์ขายของนั่นเองและอาจารย์นะครับก็ให้โจทย์มาเป็นการทำเว็บขายของเล่นนะครับโดยที่เราเนี่ยจะต้องไปลงพื้นที่จริงๆนะครับเพื่อหาร้านของเล่นที่มันมีอยู่จริงๆในในในจังหวัดเรานะครับแล้วก็ไปติดต่อขอการขอข้อมูลของร้านเขาไปขอถ่ายรูป สินค้าของร้านเขาเพื่อที่จะเอามาทำเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาถ้า feel แบบม.ปลายก็คือเหมือนเป็นโครงงานใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเป็นมหาลัยอ่ะมันจะเป็นโปรเจกต์เว้ยเป็นชิ้นงานอ่าอันเนี้ยคือมันแบบเป็นความท้าทายแรกที่แบบผมรู้สึกว่าแบบโหแม่งยากจังวะลำพังเรียนในคาบกูก็จะไม่รอดแล้วพอมาเจอโปรเจกต์อีกแต่ก็ดีนะครับเพราะว่าในโปรเจกต์นั้นอ่ะมีเพื่อนในกลุ่มหลายคนนะครับทุกคนเนี่ยเก่งไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะเก่งเรื่องการออกแบบอีกคนอาจจะเก่งเรื่องการวางโครงอีกคนนึงอาจจะเก่งเรื่องการทำซับเอ้ยไม่ใช่บางคนอาจจะเก่งเรื่องการใส่โค้ดใส่อะไรแบบนี้ครับก็คือผมก็เป็นคนที่โค้ดไม่เก่งเลยนะครับไม่ชอบเลยผมก็เลยเลือกที่จะเป็นฝ่ายประสานงานแล้วครับแล้วก็ช่วยทำเล็กๆน้อยๆนะครับใช่ๆก็ไม่เล็กไม่น้อยหรอกก็ทำเยอะนะครับแต่ว่าผมคิดว่าการทำงานกลุ่มอ่ะมันต้องแบบว่าช่วยๆกันอ่ะทุกคนแบบเพื่อนต้องต้องเข้าใจกันและกันนะครับใช่ไม่ใช่แบบบางคนแบบทำเยอะกว่าอีกคนนึงไอ้คนนึงก็แบบไม่ค่อยช่วยอะไรเลยหรือว่าอะไรแบบนี้ครับผมคิดว่ามันอาจจะลำบากนิดนึงนะครับผมคิดว่าการที่เราแบบอยากจะช่วยกันอะไรแบบนี้มันต้องแบบมีความ อ่ามีความแบบเข้าใจกันเชื่อมต่อกันได้นะครับมันถึงจะผ่านไปนะครับแล้วก็ โปรเจกต์ของเทอมสองเนี่ยผมก็ส่งผ่านไปนะครับเป็นเรื่องอะไรที่ดีมากๆนะครับส่วนไอ วิชา soft dev อื่นๆเนี่ยผมก็บอกเลยว่าเกรดค่อนข้างแย่นะครับเพราะผมไม่ชอบโค้ดใช่ปะแล้วพอมีสอบปฏิบัติอ่ะโอ้โหผมแบบ ตายครับตายเลยตายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตายแบบตายเลยครับผมก็คือ ผมคิดว่าทุกคนอ่ะมี อ่าเรื่องเรื่องที่เก่งกับไม่เก่งอ่ะต่างกันเว้ยเราชอบคนละแบบใช่ปะดังนั้นอ่ะอันไหนที่เราไม่ชอบอะครับมันไม่ได้แปลว่าเราทำไม่ได้นะเว้ยคือผมกลับมามองตัวเองอะว่าแบบเชื่อทำไมเราแบบไม่ตั้งใจให้มันมากกว่านี้วะผมมาชอบบอกว่าผมเต็มที่แล้วมันได้แค่นี้มันได้แค่นี้ตลอดเลยเว้ยแต่ความจริงอะมันได้มากกว่านี้นะเออแล้วพอเทอมสองผ่านไปครับก็ยังไม่มี F เนาะก็เข้าสู่เทอมสามครับผมเทอมสามเนี่ยก็ จะเป็นอ่าโค้งสุดท้ายของการเรียนปีหนึ่งละเราก็ต้องมาทำคะแนนเทอมสามให้ดีด้วยเหมือนกันนะครับเทอมสามเนี่ยผมจะเรียนเป็นการสร้างภาพ vector raster การถ่ายรูปนะครับเพราะว่าเป็นนิเทศศาสตร์เนาะใช่แล้วก็จะเป็นการอ๋อการการการแบบว่าบริหารคอมพิวเตอร์นะมันจะเป็นอะไรนะการบริหารเทคโนโลยีหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละครับมันจะเป็นวิชาเกี่ยวกับการเลือกซื้อคอมพิวเตอร์การวิเคราะห์ว่าคอมพิวเตอร์สำนักงานต้องใช้แบบไหนการเลือกซื้อคอมพิวเตอร์การใช้คำสั่ง command line ใน Linux การลง Windows เราจะเรียนทุกอย่างที่เป็น basic เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หมดเลยนะครับวิชาเนี้ยแล้วก็ของเทอมสามเนี่ยผมมีโปรเจกต์สองอันนะครับก็คือการทำสติกเกอร์ไลน์ขายนะครับแล้วก็ทำเป็นโปรเจกต์นิตยสารนะครับใช่ใช่ผมเรียนการออกแบบภาพ vector raster ใช่ป่ะแล้วก็การทำนิตยสารด้วยนะครับโดยใช้โปรแกรม InDesign นะครับพอผ่านเทอมสองมานะครับพอเราผ่านจุดนั้นมาได้ครับผมคิดว่ามันเหมือนเป็นประสบการณ์ของเรานะมันสอนให้เราแบบเป็นคนที่ต้องไขว่คว้าตามคนอื่นให้ทันหลายๆอย่างอ่ะเราต้องพัฒนาด้วยตัวเองนะครับทุกคนก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมแบบได้รับมาในการเรียนปีหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับเว้นเว้นแต่ว่าแบบตอนนั้นเปิดเทอมมาปีหนึ่งครั้งแรกอ่ะผมเรียนได้อาทิตย์นึงอ่ะผมเป็นโควิดเลย <laughs> มหาลัยอ่ะมันสอนให้เราเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันนะมาสอนมากๆเลยครับทั้งด้านการบริหารเวลาชีวิตตัวเองว่าเราจะทำอะไรบ้างในแต่ละวันหรือว่ามันเหมือนมีบางอย่างอ่ะมากระตุ้นผมว่าเฮ้ยมึงต้องอ่านนะเว้ยถ้ามึงไม่อ่านมึงสอบไม่ได้นะเว้ยตอนตอนตอนเทอมหนึ่งอะครับผมอ่านน้อยมากผมอ่านแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไม่ได้เข้าหัวนะไม่ได้เข้าหัวเลยสอบได้คะแนนไม่ดีเลยก็พอมาเป็นเทอมสองเนี่ยผมแบบปรับ mindset ตัวเองเลยครับว่าผมจะอ่านวิชาเนี้ย เช้าสามรอบเย็นสามรอบหมายถึงว่าผมอ่านบทหนึ่งอะครับสามรอบ อาจจะมีห้าบทบทละสามรอบโอเคก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ ประสบการณ์มหาลัยของผมปีหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้ามีโอกาสก็ อยากจะทำคลิปสนุกๆให้ทุกคนดูอีกนะครับผมแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ